โอเคครับขอกลับสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยครับวันนี้เราจะมาเดินเล่นที่ห้างนะครับ ที่โลตัส นี่ครับเซ็นเซอร์นะครับคนไม่สวย <laughs>
เอา
อ้อม เป็นคน ครับแล้วจะถ่ายบรรยากาศในห้าง
อุ้ยไก่งามว่ะ
บรรยากาศในห้างให้ดูเลยครับไป เฮ้ยใครเนี่ย ไม่ กี่บาท
อะไร35
35โอ้ my god แพงมากเลยครับทุกคน
มันสิติดลิขสิทธิ์โลโก้ไหมเนี่ย
ไปดี กินได้ไหม
เดี๋ยววางไว้ก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงเรา ลิน มีงบอยู่10 บาท มีงบอยู่15 บาท
นี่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 หนูเหลืออยู่นี่นี่นี่
โอ้35 บาทโอ้ เอ้ยอยากกินว่ะ
ฝากเงินเนี่ย
เก็บ เอามา ไม่ได้เงินฟรีครับทุกคน
เฮ้ย
นี่
มาหาของดูแบบ
ถ่ายอยู่มัน โอ้โหทำไมน่ากินอย่างนี้
I am the one, the way your son don't need
ขนมกันนะครับ อันนี้โซนน้ำนะครับ กาแฟแล้วก็ โค้ก นะครับ อันนี้คือขนมแพ็ค โซนขนม อยู่ไหน อุ้ย เจอแล้วครับ เอาอะไรดี มีอะไรมากมายกินเลยนะครับ เฮ้ยเอานี้ไหม ไม่เอาดีกว่า เอาอะไร อุ้ยมะขาม อู้แพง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  เลือกเลย
นี่รสชาตินี้
กี่บาท42โอเคไป อันนี้อะไรเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไปนู่นครับอุ้ยซีเรียลโอเคครับตอนนี้เราก็จะมาดูซีเรียลอาหารเช้ากันนะครับ เลือกซีเรียลกันนะครับ
ไปเนี่ยกำละ 2 บาท
โอ้โหตึงมากครับ
จุดแปด
จริงจังมากครับโอ้โห กี่กล่อง
อันเนี้ย
2โอเคครับ
กำละ
ปิดกล้อง
3 บาทอันน่ะกำละ2.8
ปิดกล้อง
บาท
โอเคครับตอนนี้เราจะไปเลือกขนมอีกที่หนึ่งนะครับที่สุดท้ายอันนี้ไหม เอาไหนเลือกเอาเลย ทาโร่ เฮ้ย <laughs> อะไรเนี่ย เอาทาโร่นะ เอาอะไร
นี่มัน
2 เมตร ซื้อ
ผมซื้อ
เอานี้ กินกัน พอดีอิ่มเอาซองใหญ่ไง นี่ไง30 บาท
ตรงนี้เป็นใต้ใหญ่กว่า
เอารสไหน เอารสไหนนี่ใหญ่กว่าอีกเยอะ เอารสไหน บอกมา
นี่ใหญ่กว่าอีกเยอะ
เอารสไหนรสไหนรสไหน นี่โอเคปะ ครับได้แล้วครับ ทาโร่นะครับสปอนเซอร์เข้าแล้ว <laughs> สปอนเซอร์เริ่มเข้าแล้ว
โตมาสักขนาดนี้คนชื่อก็ซอยล่ะ
ปล่อยไปเลยครับ ครับแล้วก็กำลังคิดตังค์กันนะครับแล้วก็จะไปชั้นล่างครับเพื่อ ไปเล่นเครื่องเล่นกันนะครับ ไปกัน
แค่เดเคล่ะเคสีเขียวอ่ะ
เราจะไปเล่นเครื่องเล่นแล้วก็ไปกิน KFC นะครับซื้อ KFC ไปกันเลย โอเคครับตอนนี้ผมก็ซื้อ KFC เสร็จแล้วครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมไป